พ่อจะไปไหนอ่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมั้ง <laughs> มึงก็เห็นอยู่กูกูถือถังขยะเนี่ยแย่งกูไปกินข้าวไงเออ มามาเนี่ย <laughs> มามาเออรอรอเอฟซีมามามา การทิ้งขยะนะเนี่ยเนี่ยเขามีถังให้วางอยู่เนี่ยเราก็เลือกทิ้งเลยเออ
อืม
นี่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 เลือกทิ้งเลย คัดแยกให้ดีเออคัดแยกขยะเออ เนี่ยเรามีถังใช่ไหมเนี่ยเรามีถุงดำใช่ไหม เอออ่าถุงอ้าวถังขยะใส่ไป
อ้าว
แล้วเอานี้กลับบ้าน <laughs> เออ
แล้วทำไมไม่เอานั้นกลับ
เอาไอเรามาทิ้งอะไรเนี่ย
ทิ้งถังขยะ
มาทิ้งถังขยะเออไอถุงดำเราก็เอากลับที่พอเราไม่ได้มาทิ้งถุงดำ
อืม
มึงโง่ปะเนี่ย
อืม
เรามาทิ้งถังขยะใช่ไหมถังขยะพอทิ้งไปแล้วตอนนี้เหลือแต่ถุงดำเราต้องเอากลับ
อืม
เออไปเข้าใจเปล่า <laughs>